สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะ มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธิชาแนลใน FC ล่าสุด เอ๊ะ หมา อย่าหยอกกัน เดี๋ยวนะ ไปเลย ไป ไปหยอกกันที่อื่น นี่ เดี๋ยวพวกมึงเนี่ยนะ ไป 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 หนีจากนี่ เออ ไป ยังอีก ไป รีบวิ่ง วิ่งให้ไว ด่าหมาก่อนอันดับแรกนะ FC ตั้งกล้องมาแล้ว เอาแล้ว มากัดกันอยู่ข้างหลังนี่ หยอกกันนี่
ไปเล่นนู่นไป ไป ไป
ก็เบื้องต้นนะ FC ท่านนะ หลังจากเมื่อวานเนาะ พวกเราก็ไป จริงๆ จริงๆ พวกผมอะตั้งใจจะเอาเสื้อผ้าที่มีอยู่นะครับ เอาไปมอบให้กับคนที่เขานะครับ ไม่มีเสื้อผ้าใส่นะ คนที่เขาไม่ค่อยจะมีนะฮะ เราก็เลยไป เพราะว่าหมู่บ้านก็ห่างจากของเราเนี่ยประมาณสองสามหมู่บ้าน ขับรถก็ประมาณสัก 7-8 กิโล 5-6 กิโลประมาณนี้แหละนะ 6-7 กิโลนี่แหละ ห่างจากบ้านผมเนี่ย ไม่ไกลเท่าไหร่นะ FC พวกเราก็เลยเอาเสื้อผ้าไปให้บ้านประมาณสามหลังนะครับ ประมาณสามหลังนะ FC เมื่อวาน จริงๆ มันมีอีกหลังหนึ่งแต่เราไม่ได้ไปนะ FC เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาอยู่ มันจะค่ำด้วยแหละเมื่อวาน แล้วก็อยู่ไกลด้วยนะ เราก็เอาเสื้อผ้าไปให้เนาะ เป็นตามวัตถุประสงค์นะของ FC ที่ส่งเสื้อผ้ามานะครับ เราก็เอาบางส่วนไปให้เขาเลือกนะฮะ FC นะครับ แล้วก็พอเราไปถึงบ้านหลังสุดท้ายที่เราไปให้เสื้อผ้าเนี่ย มันก็น่าสงสารนะ FC ตรงที่ห้องน้ำไม่มีเนาะ แล้วอยู่กันหกคนนะครับ อยู่กันหกคนห้องน้ำไม่มี แถมห้องน้ำที่อาศัยเพื่อนบ้านใช้เนี่ย ก็ประตูก็ไม่ดีนะ FC ประตูไม่ดีนะฮะ ประตูไม่ดี แล้วก็ไม่มีหลังคา ห้องน้ำไม่มีหลังคา แล้วก็ไอ้ผนังของมันเนี่ย เตี้ยๆ เนาะ ประมาณเขตคอนี่แหละ ผนังห้องน้ำนะ แล้วก็ประตูห้องน้ำเนี่ย มันล็อกไม่ได้ แล้วก็มันปิดเปิดไม่ได้ มันเป็น ถึงเข้าไปข้างในก็ยังมองเห็นอยู่นะ FC ผมก็เลย โอ้ ห้องน้ำที่เขาอาศัยเพื่อนบ้านใช้นี่ก็ แย่อยู่พอสมควรนะฮะ ก็เลยมีความคิดอยากจะทำให้ใหม่ใน FC แต่ว่าเราขาดทุนทรัพย์ตรงนี้นะครับ เราไม่มีเงินทุนนะฮะ เนาะเห็น FC ก็สอบถามมาอยู่ทำไมไม่เอาส่วนกลางอะไรมาใช้ แต่อันนี้นี่มันคนละส่วนกันกับที่เราไปเราไม่ได้ไปสำรวจใน FC ส่วนกลางเราก็ ไม่ได้ใช้นะ FC ส่วนกลางไม่ได้ใช้ส่วนกลางก็เป็น อยู่กับเขาไม่ได้อยู่กับผมนะ FC ทุกท่านนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ใช้นะพวกเราเลย เดี๋ยวดูก่อนถ้าเกิดมีผู้ใหญ่ใจดีนะสนับสนุนซื้อพวกโถ พวกท่อให้นะครับพวกเราก็ยินดีไปทำให้เนาะเอาไม้เอาอะไรตอกๆเท่าที่ทำได้แหละโถก็ น่าจะ ถ้าทำแบบพอใช้ได้นะ ไม่ต้องใส่หลังคา ไม่ต้องใส่หลังคาแล้วก็ไม่ต้องซื้ออลูซิ่งแอม นะแล้วก็ซื้อแค่โถนั่งแล้วก็ท่อ นะซื้อแค่โถนั่งแล้วก็ท่อ PVC ส่วนท่อที่เราขุดลงไปใต้ดินน่ะเขามีอยู่แล้วใน FC นะขาดแค่โถนั่งแล้วก็ท่อใหญ่ๆ ที่เป็นท่อ ของเสียนะ ต่อเข้ามาเท่านั้นเอง ส่วนอุปกรณ์ผมเห็นเหมือนจะมีสังกะสีเก่า ที่มันก็เป็นสนิมแล้วแหละแต่เอามาตอกใส่พอได้อยู่ นะครับ FC สังกะสีเก่าของแกมีอยู่ นะครับ นะขาดแค่นั้นน่าจะใช้งบไม่เยอะถ้าเกิดทำให้มันใช้ได้ นะให้มันทำให้มันพอๆกับห้องน้ำเพื่อนบ้านที่เขายืม ขอใช้อะนะเท่านั้นอะได้อยู่ไม่ต้องเราก็ไม่ต้องใส่หลังคา นะเราก็ทำให้มันท่วมหัวเราไม่ต้องใส่หลังคา นี่ครับเนาะมันก็พอใช้ได้อยู่นะ FC ก็เห็นแล้วก็สงสารเพราะว่ามีคนพิการด้วยเนาะนะครับเมื่อวานเราก็ไปกับ ทางอสมใน FC บางคนก็ถาม ทำไม หน่วยงานเขาไม่มานี่ไม่มาดูแลนะครับเขาก็ ดูอยู่ใน FC แต่มันจะช้านิดนึงก็ยังว่าเนาะหน่วยงานนะครับก็จะช้านิดนึง นะ 3-4 ปี 4-5 ปีไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ครับผมข้าวเพิ่นก็ไม่มีกินนะฮะเมื่อวาน ไปดูก็ไม่มีข้าวกินแล้วก็ ทำงานรับจ้างทั่วไปนะครับ เพื่อหาซื้อข้าวกินนะ FC โอเคเนาะนะมาเล่าสู่กันฟังนะเราก็ ไม่ได้มีเงินทุนอะไรใน FC ทุกท่านนะ เพราะฉะนั้นนะ เราก็ รอแค่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อาสาออกโถส้วมแล้วก็ออกท่อ PVC ให้นะครับเราก็ยินดีไปทำให้เนาะ นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด เราทราบข่าวจาก ชาวบ้านหรือว่า อสม. อีกนะ เดี๋ยวเราจะไปแจกอีกนะ เสื้อผ้านะครับ FC เดี๋ยวเราไปลองดูอีกหมู่บ้านอื่นบ้างว่ามีคนที่เขายังขาดแคลนตรงนี้อีกหรือเปล่า เราก็จะไปแจกนะท่านผู้ชมนะ ไม่ใช่แค่ว่าแจกแต่ลาวนะ เสื้อผ้าของเรายังเปิดรับอยู่ตลอดเนาะนะครับ ใครที่อยากจะร่วมสมทบเสื้อผ้านะครับ ก็ส่งมาได้ตามที่อยู่นี้นะฮะท่านผู้ชม นี่ที่อยู่นี่เลยนะครับ ไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่านะ โอเคครับผม ก็ฝากคลิปนะเอาไว้เท่านี้ สวัสดีครับ